ลักษณะของมิตร มิตรทั่วๆไป ยังแบ่ง แจกแจงจำแนกออกหลายนัยยะ นะเราลองดู ข้าบดีบุตรคนสี่จำพวกเหล่านี้คือ คนนำสิ่งของของเพื่อนไปโดยถ่ายเดียว นี่พวกนี้เอาแต่ของเพื่อนไปโดยถ่ายเดียว นะ สองคนดีแต่พูด สามคนหัวประจบ สี่คนชักชวนในทางฉิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตร เหมือนจะเป็นมิตรนะแต่ไม่ใช่ นะ คือเอาแต่ได้อย่างเดียวเลย นะ อืม ดีแต่พูด นะ ไม่ได้ทำอะไรให้ แล้วก็ ช่างประจบ นะ แล้วก็ชักชวนในทางที่ เข้าถึงความฉิบหายอย่างนี้ อีกนัยยะหนึ่ง นะให้ไปสังเกตนะพระศาสดาได้ตรัสไว้ ข้าบดีบุตร คนปอกลอกท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตรสี่สถานคือ เป็นคนคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวหนึ่ง เสียให้น้อยคิดเอาให้ได้มากหนึ่ง ไม่รับทำกิจของเพื่อนในคราวมีภัย เวลาเพื่อนมีภัยนี่ไม่เอาไม่ช่วยนะ คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตน นะ อันนี้อีกสี่ลักษณะของ คนเทียมมิตรหรือคนปอกลอก อ่ะดูดีๆนะเพราะพระศาสดานี่เป็นคนล่วงรู้วาระจิตของมนุษย์ทั่วโลกธาตุนะ ว่ามนุษย์เป็นยังไงแล้วก็มีลักษณะนิสัยอย่างไรจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มมาให้ ให้พวกเราสังเกตเอา เราจะได้ เกี่ยวข้องกับคนได้ถูกต้องเพราะพระศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลก รู้ทุกเรื่อง อีกนัยยะหนึ่ง คนดีแต่พูดท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตร ท่านก็ ลงรายละเอียดของ คนสี่จำพวกว่ามีอาการอย่างไร ลักษณะของคนดีแต่พูดเนี่ย หนึ่ง จะเก็บเอาของ ล่วงแล้วมาปราศัย ไอ้สิ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเอามาพูด นะ เอาเรื่องที่ผ่านแล้วมาพูด แหมถ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่มันล่วงไปหมดแล้ว ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้เธอ แต่มันล่วงไปหมดแล้ว เอาของที่ล่วงแล้วมาพูด อันที่สอง อ้างเอาของที่ยังไม่มาถึงมาปราศัย สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เอามาพูด นะ พูดเรื่องที่ล่วงไปแล้วพูดเรื่องที่ยังมาไม่ถึง นะ อันที่สาม สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์มิได้ สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ เขาสงเคราะห์เราเหมือนกันน่ะแต่มัน ไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย นะ อันนี้อยู่ในฉบับหลวงเล่มที่สิบเอ็ดหน้าหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะ ข้อต่อมา เมื่อกิจเกิดขึ้นแสดงความขัดข้อง พอมีกิจจะให้ทำนี่แสดงความขัดข้องแหละนะ อันนี้ลักษณะของคนที่พระองค์บอกว่า ดีแต่พูด นะ ต่อไปพระองค์จำแนกคนหัวประจบ พึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตรสี่สถาน หนึ่ง ตามใจเพื่อนให้ทำความชั่ว เพื่อนจะทำความชั่วนี้ไม่ห้ามนะเอาเลยนะตามใจ นะอันนี้ไม่ดี อันที่สอง ตามใจเพื่อนให้ทำความดี นั่นนี่ก็แปลกเนาะ ดีก็ทำไป นะ ข้อต่อมาต่อหน้าสรรเสริญ ข้อต่อไปคู่กันคือลับหลังนินทา นะ อันนี้พระศาสดาบอกว่าให้รู้ว่านี่เป็นคนเทียมมิตร นะ ไม่ใช่มิตรแท้ หรือเป็นอยู่ในกลุ่มของคนหัวประจบ ข้อต่อไปพระองค์บอกว่าชักชวนคนในทางฉิบหายเนี่ยเป็นอย่างไร อันที่หนึ่ง ชักชวนให้ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัย อันที่สองชักชวนให้เที่ยวตามตรอก ซอกซอยในเวลากลางคืน อันที่สามชักชวนให้เที่ยวดูการมหรสพ อันที่สี่ชักชวนให้เล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่ลักษณะของ มิตรเทียมทั้งหลาย